สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับช่องอีสานโคราชหากินค่ะ วันนี้สาวอยู่มาเลาะเบิ่งเห็ดเด้อค่ะว่าสิได้บ่ค่ะวันนี้ฝนกระตกนิดหน่อยค่ะลิ่นๆค่ะ มาลุ้นนำกันนะคะว่าสาวอยู่สิหมานบ่ค่ะ ไปจ้า นี่ก็คือปลาเห็ดเด้อค่ะที่สาวอยู่มาหามื้อนี้ค่ะ เขาอยู่ลักษณะแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวสาวอยู่สิมาลุ้นเด้อค่ะ วันนี้ว่าสิหมานบ่ค่ะ สิได้บ่เฮ็ดค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะปลาเฮ็ดที่สาวอยู่มาหามื้อนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่พอแล้วค่ะ เฮ็ดน้ำผึ้งเด้อค่ะ ค่ะ ดอกแรกแหกหมานเด้อค่ะ ค่ะ เฮ็ดน้ำผึ้งค่ะ รุ่นน้ำกันเด้อค่ะว่าสิหมานนี่บ่ค่ะ พี่น้อง ค่ะ สาวอยู่หมานนี่เด้อค่ะนี่ค่ะ เฮ็ดน้ำผึ้งเด้อค่ะสวยสวย กำลัง เป็นนุ่มเด้อค่ะ อืมพี่น้อง ดอกกำลังพอกินเลยค่ะ สวยๆค่ะ ค่ะ สาวอยู่กะ สิคือเด้อค่ะวันนี้ค่ะค่ะ ดอกกำลังงามๆเด้อค่ะ พี่น้อง ดอกบานแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ กำลังพอดีกินเด้อค่ะ อืม เมื่อวานบ่เห็นเด้อค่ะค่ะ ดอกบาน โอ้เน่าแล้วค่ะ พอแกงได้อยู่เด้อค่ะ พี่น้อง ดอกบานแล้วค่ะ โอ้โอ้ ดอกบานแล้วค่ะ เมื่อวานบ่เห็นเนาะค่ะ ก็พอแกงได้อยู่เด้อค่ะ ค่ะ เห็ดน้ำผึ้งค่ะ งามๆค่ะวันนี้ กำลังพอแกงเด้อค่ะสวยๆค่ะค่ะ เห็ดน้ำผึ้งค่ะ เห็ดน้ำผึ้งค่ะสวยๆค่ะ วันนี้ดอกงามๆพี่น้องค่ะ ค่ะกำลังพอกินเลยค่ะ โอ้ หัวหลุด ดอกกำลังพอกินเลยค่ะ ดอกจุ้มๆค่ะ งามๆเด้อค่ะ โอ้ยจังสี่แหละกำลังพอแกงแซ่บเด้อค่ะ ดอกบานแล้วเนาะค่ะ ดอกบานแล้วเด้อค่ะ ดอกกำลังพอแกงเด้อค่ะ ดอกบานแล้วเด้อค่ะพี่น้อง งามค่ะ ดอกกำลังพอกินเด้อค่ะ จุ้งค่ะ วันนี้มาแต่เฮ็ดเผิงเด้อค่ะ พอเก็บพอเก็บค่ะ แต่ดอกบานเด้อค่ะพี่น้อง โอ้หัวหลุด หัวหลุดเด้อค่ะ ดอกบานเด้อค่ะ บ้านบ่เห็นเด้อค่ะ ก็พอแกงได้อยู่เด้อค่ะ เห็ดน้ำผึ้งค่ะสวยๆค่ะ วันนี้มีแต่ดอกบานเลยค่ะ อยู่ในอุ้มใหม่เลยค่ะ ดอกกำลังพอแกงเลยค่ะ เห็ดแดงค่ะ กำลังออกเลยค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ดอกฮักเลยค่ะ ดอกกำลังเป็นนุ่มๆด้วยค่ะ เห็ดแดงค่ะกำลังออกเลยค่ะ ดอกบานเนาะหมู่บ้านกับพอด้วยค่ะ เห็ดน้ำผึ้งด้วยค่ะ ดอกงามๆกำลังพอแกงค่ะ ดอกกำลังพอกินเลยค่ะ ตัวดอกบานเลยค่ะ ดอกงามๆเด้อมันนี่ค่ะ ดอกงามๆเด้อค่ะมันนี่ ดอกกำลังนุ่มๆเด้อค่ะ แต่ดอกบานเด้อค่ะมื้อนี้ หมู่บ้านก็บ่เห็นเนาะ งามค่ะ กำลังพอเก่งค่ะ แบบนี้แหละค่ะแซ่บค่ะ พี่น้องเฮ็ดที่สาวอยู่ได้มื้อนี้เด้อค่ะมีแต่ดอกบานๆค่ะแต่ก็พอแกงได้เด้อค่ะ สาวอยู่มื้อนี้หมานแต่เฮ็ดดอกบานเด้อค่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้ก็ แต่เฮ็ดแดงสองสามดอกเด้อค่ะ มีแต่ดอกเถาๆกับพ่อแกงได้เนาะพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานโคราชน้ำเนเด้อค่ะ ฝากช่องนี้หน่อยค่ะกดติดตามให้น้ำเด้อจ้า คลิปนี้ก็ลากันไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ